ไม่โดนตบหรอก
อ้าวโดนตบโถ่ทุเรศจริงๆนะมึงเนี่ยแหมทำหน้าทำตามึงนึกว่ามึงสวยเหรอน่ะ
ทำไม ทำไมฉันก็สวยกับแกแหละ
ตายมึงเหลือสวยกว่ากูโถ่เอ้ยสตีนกูยังสวยกว่าหน้ากูอีก
เฮ้ยไม่ใช่ด่าไหม
เออหน้ากูเหมือนสตีนมึง
แน่ไม่ถูก
สตีนมึงเหมือนหน้ากู
อ้าวไม่ใช่
เป็นไงไม่รู้หมูนี่ด่าใครเราเข้าตัวเองทุกทีทำบาปไม่ขึ้นเลยแค่นี้แหละมึงบอกแค่นี้ไม่ได้ไงวะ
ไม่อยากเถียงไป
มึงอย่าเดินผ่านบ้านกูนะ
ทำไม
ทางยังไม่เสร็จ
กูนึกว่าจะเอาหมามากัด
โธ่
หนู ทุเรศจริงๆเลยเนี่ยพี่มีแต่ลูกค้าแบบนี้หนูก็เบื่อเหมือนกันนะ
มันเป็นของธรรมดา
คือผมไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะอ่านเอาเองแล้วกันฮะ
ฮะ อ๋อ
ไม่กล้าบอก
วิจะมาให้อย่างนี้เลยเหรอ พี่ไม่ต้องมาแอบดูเลยนะ
เอาเลย
เนี่ยเขาจะเขียนจดหมายรักให้หนูแน่ๆเลยอ่ะ
ส่ง letter มาให้ด้วย
อ่านเลยนะคะ
ครับ
แล้ว อ่านดังๆเลยหรือเปล่าคะ
เชิญครับ
อุ้ยแหมเป็นคนเปิดเผยแล้วเนี่ย
มันเป็นธรรมดา
คิดยังไงก็แบบบอกไปอย่างนั้นเลยอ่ะ
อ้าวถูกสเปกอะเซ
ใช่อะสิ
อ่านนี้อ่านนี้
เร็วๆครับผมจะทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆค่ะแหม
ตื่นเต้นจังเลยฮะ
ดังๆนะคะ
ครับ
นี่คือการปล้น
อ๋อนี่แหละกูมาปล้น
เฮ้ยรอได้ก่อน อะไรเนี่ย
แหกปากนะมึง
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้ว ยืนกองรวมกันนู่นเลย
พี่อย่าสู้มันมันมีปืน
อย่าแหกปากนะมึง
พ่อพี่
อยู่เฉยเลย อยู่เฉย อยู่เฉย
โอ้ย พี่อย่า
อายุปูนี่เลยยังตอแหลอีกเหรอ
ไม่ใช่หมาโดนรถทับ
ไอ้เหยิน ไปเจรจากับมันดิ
อ้าว นี่มึงตัวส้นตีนอะไรเนี่ย ฮะนี่มึงบ้าไปหรือเปล่าแล้วแต่งตัวอะไรนะฮะ นี่ถามจริงๆโคตรพ่อแม่ไม่เคยบอกเหรอฮะว่าเป็นโจรทำไม นี่มองหน้าทำไมหน้าเหมือนแม่มึงเหรอฮะไอ้เหยินไอ้ควาย ไอ้หน้าหนังไก่หน้าไก่หน้าลูกไก่
ผมคุยกับมันเรียบร้อยแล้วครับ
มันว่ายังไง
วันนี้มีไก่ เดี๋ยวต้องไปเป่าปีสกอตต่อ
ไม่ได้เรื่องเดี๋ยวกูคุยเอง ไม่จำเป็นไม่ต้องแอค เอาละ มึงบอกกูมาเซฟอยู่ไหน
ไม่บอก
ไม่บอกไอ้เหยิน มึงเข้าไปหาหลังเคาน์เตอร์เนี่ย
เฮ้ยไม่มี
อยู่เฉย อย่าเสือกแหกปากค่ะอยู่เฉยอ้วน
ยอมตายแล้วนะ
ไอ้หุ่นดีหลบไปอยู่ข้างหลัง เอาล่ะ มึงบอกรหัสเปิดเซฟมาเดี๋ยวนี้
ไม่บอก
ไม่บอกเหรอ ไอ้เหยิน มึงหารหัสเปิดสิ
ลุ้นโชคครับ
เขาเลิกไปแล้ว
อะไร
โอ้โหลูกพี่ รหัสมันเปิดยากมาก
ไม่ออกเหรอวะ
สภาพอย่างเงี้ยต้องระเบิดอย่างเดียว
ดีระเบิดเซฟเว้ย
ไม่นะพี่
อยู่เฉยเร็ว
พี่อย่าระเบิดนะ
ไป
แม่เลยพี่
อย่าแหกปากนะมึง
พี่อย่าเอาไปเลยฮะ
ไป อยู่เฉย
คือมัน
เงินมีเท่านี้เองเหรอ
คือมีเท่านี้
เครื่องประดับทั้งหมดอยู่ไหน
ไม่บอก
มึงจะบอกหรือไม่บอก
กูไม่บอก
อยู่นี่ไงเอาไปเลย
ไม่เอากูกลัวฟ้าผ่า
นี่ทองนะพี่
ไม่ไหวหรอก อันนี้มันร้านมุ้ยแสงเฮงโอ้โห
โรเล็กโรเล็ก
โรเล็กโรเล็ก
มีโรเล็กฝังเพชรบูรณ์ไม่เอาไกลกูเกลียดเปลืองน้ำมัน มึงไม่บอกใช่ไหม
ใช่
ว่าเครื่องเพชรอยู่ที่ไหน
ไม่บอก
ไอ้เหยิน ไปจับมันมาข่มขืน อยู่เฉย
บอกมันไปเซ
อยู่เฉยนะ เดี๋ยว นี่มึงเป็นลูกผู้ดีมากไปแล้ว หน้าสิวหน้าขวานยังเงี้ยพับเสื้ออีกเหรอลุย
ไม่พี่
จับมันมาข่มขืน อ้าวเฮ้ยลุย
อ้าว มึงกลัวมันทำไมอ่ะ
อ้าว
มันไม่ยอมพี่
มึงกลัวอะไรว่าเราเป็นโจรเร็ว
ทุบมึงเลย
เอออ้าว
กูบอกเลยนะว่ามึงซ่อนตังค์ไว้ที่ไหนอ่ะบอกเมียมึงเลยนะ
โอ้ยโอ้ยโมโห
โอ้โห เอ้ยอย่า
เดี๋ยวเฮ้ย ไม่ใช่อีนี่
ใครอ่ะ
อีแก่นุ่น
พี่อย่า หนูกลัวพรหมจารี
รุ่นนี้เหลือแต่พรมเช็ดตีนแล้ว
โอ้ อย่าทำป้าลูก
มันต้องเชือดไก่ให้ลิงดูเว้ย
อย่าทำป้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่อีแก่มึงต้องทำให้เขา
ลงไป
มึงลงไปทำไมอ่ะ
เฮ้อเฮ้อเชื่อฮะ เฮ้อ เฮ้อ
นี่เฮ้ยมึงเอาตังค์ไปเที่ยวกันไป ที่ผายิ่งใหญ่เหลือเกิน
จะทำให้เหนื่อยทำไมเนี่ยให้มึงมาทำลายเนี่ย เป็นไง
เหมือนคนทุกอย่าง
เอาล่ะ อีดำ อีตับเป็ดอ้าว
พ่อมึงดีดำ
ในเรื่องอ่ะกูจะด่ายังไงก็ได้กูเป็นโจร
น้องสาวอะไรก็เรียกไปดิ
น้องทาน
น้อง
สาว
อีตับเป็ด
เนี่ยเดี๋ยวก็ดำแม่ซะจริงๆเลยมึงนี่
นี่ยังไม่พอเหรอ
เอาล่ะมึงบอกมาเครื่องเพชรอยู่ไหน
ไม่บอก
ไม่บอกไอ้เหยิน ข่มขืนมัน
ไม่ได้นะ
ก็บอกมันไปเซ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่อีนี่
ใครอีกอะ
อีคนเก่า
มาเลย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 พี่จ๋า มาสิ
มาเลย
มาเลยพี่จ๋า นี่ ทำไมเรา มึงเสร็จแล้วเหรอ
อะไรอะ
ไม่ทันไก่กินน้ำ
ไม่ทันไก่กินน้ำ
ทุเรศ
เป็นสุภาษิตใหม่ซึ่งกูเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย เอาล่ะ มึงจะบอกได้หรือยังอยากให้ลูกค้าเดือดร้อนนักใช่ไหม บอกมาเครื่องเพชรอยู่ไหน
คือหนูสงสารยายแก่บอกแล้วค่ะ
อย่าบอกมัน
อ้าวทำไมอะ
ให้มันข่มขืนกูอีก
ชอบขึ้นมาอีก
จะบอกไหม
ไม่บอกแล้วมันชอบ
ปากแข็งนักไอ้เหยิน อารมณ์เดียวกับของเก่า
ไปเลยไปเลย
เฮ้ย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  อีเหี่ยวนี่พอแล้ว เอาอีตือนี่
ไม่เอาพี่
เฮ้ยอยู่เฉย มึงเป็นโจรได้ยังไงวะ
มันเตะหน้าแข้งผมพี่
นี่มึงกลัวอะไรมาเตะยังไงมาเตะอย่างเงี้ย มาเตะอย่างเงี้ยเหรอ มันเจ็บตรงไหนเนี่ยลุย
ทำอะไรพี่
เดี๋ยว นี่ไม่ใช่บ้านมึงนะ อ๋อมีอุปกรณ์ อ้าว ไปไหนล่ะ
ผมเรียบร้อยแล้วพี่
จับมันถอดเสื้อผ้า มีอะไรมึงจับมันถอดได้หมด ดีมาก
10 ตัวแล้วกูยังไม่เจอนมเลยเนี่ย
มึงก็ถอดให้หมดสิวะ เร็ว
ผมเปลี่ยนใจแล้วพี่ขอกลับไปชักว่าวดีกว่ามั้งครับ
โตๆกันแล้วนะเว้ยถอดได้หมด
มันเกี่ยวกันไหน
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เห็นคาอยู่
ของหนูเองค่ะ
อะไรวะ
ตะกรุด เครื่องรางของขลังไว้เหน็บที่เอวไงคะ
เดี๋ยวพี่จะเหน็บให้
เออ
เฮงเฮงเฮงไหมหนู
เฮงเฮงค่ะ
เฮงจ้า
ไม่เอา
เฮ้ยอย่านะเฮ้ยอย่าหยุดก่อน หยุดก่อน
ตำรวจ
เฮ้ยใครวะ
ตำรวจมา
โอ้โหคนร้าย
อะไร
ยอมมอบตัวซะดีๆ
ไม่ยอม
ตอนนี้พวกเราจนท.ล้อมคุณไว้หมดแล้ว
ไม่สน
ขอให้พวกคุณรีบออกจากกทมเพื่อกลับตจวไปซะ
ไม่ไป
ถ้าคุณขัดขืนเราเราจะจับพวกคุณเข้าสอนอ ผมขอร้องพวกคุณอย่าทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเรื่องนี้ถึงรมต.เขาเข้าครม.คุณจะเดือดร้อน และเขาจะมีคำสั่งให้พวกผมจับพวกคุณถอดกกน.แล้วตัดคอวย
มึงมันบ้า
อย่านะครับ เรามีอะไรเราตกลงกันได้คุณต้องการอะไรคุณบอกผมมา
ไอ้เหยินต่อรองกับมัน
ไม่ต้องตกใจเราพวกเดียวกัน
คุณอยู่หน่วยไหน
มม
อะไร
เหม็นมาก
ผมว่าคุณกับผมมาคุยกันซึ่งหน้าดีกว่าครับ
ตำรวจหล่อจังเลย
เอ๊ะอะไร ลักษณะใส่แบบมีปีก คุณต้องการอะไรคุณบอกผมมา
น่ารักมาก
ผมบอกให้คุณมาคุยกับผมซึ่งหน้าไง
เร็วๆนะเดี๋ยวแม่กลับแล้ว
แหวกเสมือนเชียว
ผมขอรถ
อะไรนะ
ผมขอรถ
ขอรถ รถไม่ได้
ผมบอกผมขอรถไง
ผมลดไม่ได้จริงๆ
แต่กูใส่ไม่ได้อะ